เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยครับผมตอนนี้เราอยู่เกม FIFA Online สาม อีกแล้วนะจ๊ะ โอเค คลิปนี้เนี่ยก็มีแผนมาแนะนำเหมือนเดิม <laughs> จริงๆแผนนี้เนี่ยมันเป็นแผนการรบของรถถังนะ ซึ่งเป็นแผนเอาไว้โต้กลับแบบโต้กลับเลยโหดแผนนี้ เอาแล้วหน้าตาเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกันไปเลย โอเค ตอนนี้เราอยู่ในแผนของรถถังแล้วนะครับ หน้าตามันก็จะเหมือนรถถังนิดนึง ก็จะมีหัวหอกที่ยืนแค่ตรงกลางพอแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่ารถถังเนี่ย เวลาที่รถถังบุก มันจะไปกันเป็นพืชๆคือส่วนประกอบของรถถังเนี่ยจะเจาะยากมาก เนื่องจากว่ามีเกาะหลายชั้น มันคือแผนรถถังในคลิปนี้นี่เอง จะเป็นยังไงเนี่ยไปดูกันเลยดีกว่า ไป มา
บรรยายกันนะครับ
สวัสดีครับคุณมาริสอนดูดยา มึงจะสต็อปทำเตี่ยอะไรวะเนี่ย ทีมมึงนี่เรื่องมากชิบหายเลยเสียเวลากูวะเนี่ย แล้วเด้ เสียเวลาเว้ย
ออสการ์
เอ้า อะไรของมันวะเฮ้ยทำอะไร
แล้วพื้นที่กว้างครับโอกาสที่เขาเล่นบ่อย
ชนะอะไร มึงจะสู้แผนรถถังกูได้ไงวะ เนี่ยมาละ ปั๊บ อ้าวยิงเลย โอ้ ไอ้ควายโรนัลดินโญ่
ดิเอโก้
มึงจะยิงแผนรถถังกูได้ไงวะฮะ บ้าเปล่า
บอลเสียไปแล้วครับให้กับ
เดิร์กเขามาแล้วเนี่ย
ซีโอวาลคอต
เดิร์กเขาว่าขัดโอ้โรนัลดินโญ่มึงเป็นอะไรเนี่ย เป็นเด็กหัวโปกมากเลยจับบอลก็ว้าวดูเปลี่ยนตัวแม่งเห็นไหมการยืนเนี่ยยืนแบบเนี้ยมันจะบุกยังไงวะ
ไปได้แรงจากตรงกลาง ดิเอโก้คอส
อะไรเดียโก้คอต้า
โบซิงวา
เปิด เปิด
บอลคืนกลับไปกับผู้เล่นที่ให้บอลเข้ามาในตอนแรก
เปิดเนี่ย มึงส่งให้ใคร กูส่งให้โรนัลดินโญ่อะทำไมไม่ส่งวะไอ้โง่เอ้ยทำไมมึงถึงโง่อย่างนี้
เป็น พอเพื่อนขึ้นเติมจังหวะนี้ครับ
มึงจบป สามหรือเปล่าเนี่ยฮะ
สิ่งที่จำเป็นสำหรับนักเตะกองหลังก็คือป้องกันจังหวะอันตราย
โคตรน่าเบื่อเลย กองหน้าควายควายเนี่ย
ปาทริกเอฟราคอต
ไอ้นั่นก็เจ็บเข้าโรงพยาบาลยังไม่มาสักทีดันไปจังหวะนี้ครับกรรมการเป่าแล้ว
ช่วงสองสามนาทีแรกผู้ตัดสินคงจะ
โคเซ่เจ็บครับผมเข้าโรงพยาบาล เจ็บนานเกิน
ผู้เล่นกำลังเดินเข้าไปในห้องเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวนะครับคุณมีศักดิ์
หูหมดเวลา กรรมการไอ้ควายเอ้ยมึงจับเวลาผิดปะเนี่ย
ที่เสมอกัน
เอาหลุด
การผู้ชนะโอ้โหโล่งเลยครับ
โอ้โห รถถังกู
นี่คือประตูที่น่าทึ่งครับ
ไอ้จ่าป้าละไอ้จ่ากาลาป้าละเนี่ย
เฟอร์ดินานด์อีกครั้งหนึ่งครับเกมรุกของแมนยู เป็นโอกาสทองครับ
มึงส่งบอลอะไร
ทำได้ดี
ไอ้ควาย
เกมรุก
โอ้โหโหเก่งใหญ่เลยโชว์ล็อกซ้ายล็อกขวาโอ้โหเอาวะ ดูการถ่วงเวลา
แอส
กันเทพ
ดิเอโก้คอสตา
โอ้โหดูการดึงก็ดึงซ้ายดึงขวาอ๋อเก่งว่ะ
เอสเซียง
ไอ้สุดยอดไปแข่งเลยมึงอะ
เอสเซียง
ดึงซ้ายดึงขวาดึงหน้าดึงหลังแหมดูการดึงปึ๊บปั๊บปึ๊บ
ตำแหน่งนี้ต้องมีคนมาช่วยครับ เกมรุกจะโจมตีและซัดไปแล้วหยุดได้ดีมากครับ โจมตีได้น่ากลัวตอนนี้กองหลังป่วนไปหมดครับ
โอ้โหความโง่ของกองหน้ากูเอาอีกแล้ว
อัสปิลิเกวต้า
อ่ะอ่ะ
เอสเซียง
เอเซียน หมดเวลาแล้วไอ้เฮียมึงทวงดีมากเลย
เพื่อนร่วมทีมวิ่ง
เฮดช็อตสวิตไปอีกหนึ่งเกี่ยวทำนี้ไปสตาร์ลิงสตาร์ลิงเอาครับเลยคิวเก็บ
แหมดูการส่งเนี่ยอีสปอร์ตเกมมิ่งเกียร์อ้าว
แล้วก็ได้บอลคืนอีกครั้งหนึ่งครับ
อะไรฟาวไอ้ควายกรรมการโคตรควายเลยมึงเป่าได้ไงในลูกเนี้ยมึงจบมาจากโรงเรียนไหนวะฮะ
ได้
ยิงเฮ้อะจะเช้าแล้วเนี่ยโอ้โหลีลาเหลือเกิน
เขาได้ครองบอลครับแต่ก็ไม่ได้มากไปกว่านี้อีกแล้ว
แล้วมึงส่งบอลในทีมกูเนี่ยเมากาวกันหรือไงฮะ
เพียงแค่นาทีเดียวเท่านั้นนะครับอาจจะ
นักบอลน่ะ
มีเพียงแค่หนึ่ง
มันส่งบอลอะไรของมันวะ
มีเวลาเหลืออีกห้านาที
อะลองโซ่เนี่ยมึงเมาม้าแล้วอ้าวเตะไปไหนเนี่ยพ่อมึงตายใช่ปะ
แหมถ้าจังหวะนี้ยิงเข้าเสาหนึ่งบนนี่เพื่อนร่วมทีมก็ว่าไม่ได้นะครับ
เล่นบอลเฮียอะไรเนี่ย อ้าวแล้วกูได้มุมได้ไงวะ
จังหวะนี้มีโอกาสยิงได้นะครับ
อืม
ผู้รักษาประตูก็หวังว่าจะมีจังหวะแบบนี้ตลอดทั้งเกมครับ
เออมันถ่วงเวลาแล้วเนี่ย แม่งเดินรอบแล้วครบแล้ว เอาให้ครบเลยครบครบครบอ๋อ
ว่างได้แย่มากครับ ตอนนี้กำลังเดินบุกครับ
เฟอร์ดินานด์ยิงดิ โอ้ยควาย โง่ยิงไม่เข้ากูหลับตายิงยังเข้าเลยลูกเนี้ย เฮ้ยเส่งไหวเฮีย
จบแล้วครับ สีประ
เมื่อกี้กูหลับตายิงกูยังยิงเข้า หลุดเดี่ยวยิง เตะออก แผ่นนี้เนี่ยควรที่จะใช้ตอนที่เรานำเยอะๆแบบไอทีเมื่อกี้เนี่ย อ๋อเลี้ยงล็อกซ้ายล็อกขวา อ๋อสุดยอดนี่โหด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 อีสปอร์ตไป เอาเจอใหม่คลิปหน้ากันคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ฝากกดติดตามติดตามกันด้วยกันนะจ๊ะเอาไว้เรามาสนุกด้วยกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปก่อน สวัสดีครับพี่